โอ้โอ้ยอันนี้ก็เกินไปสีเหลืองนี่ก็ได้สีสีเหลืองนี่เล่นแบบโกงไปโกงมามากเลย <laughs> โกงไปโกงมา โอเคนะกันนะฮะบริเวณคือห้ามเกินบริเวณ ห้ามเกินบริเวณข้อเท้านะครับห้ามห้ามสูงกว่าบริเวณข้อเท้าครับต้องอยู่จ้ะ ใช่ครับอย่าได้ทุกสีครับแต่สีสีตัวเองไม่ก็ไม่ได้ไม่ควรจะเหยียบครับเพราะว่าให้มันเหลือง <laughs> อ่ะฟังให้ดีนะครับ คนไหนที่ถูกเหยียบแตกแล้วกรุณาออกจากวงนะครับก็มันไปซอยผู้อื่นอีกเดียว มันสิมันจะเป็นการให้รายผู้อื่นพวดดังนั้นคนไหนที่ถูกแตกแล้วต้องสลายตัวออกจากวงนะครับอ่ะ อ่ะสลับสีครับตอนนี้สลับสีครับสลับสีสลับสีชกชัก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 ห้ามยืนติดสีตัวเองครับห้ามยืนติดสีตัวเองกติกาห้ามยืนติดสีตัวเองห้ามยืนติดสีของตัวเองตอนนี้นักกีฬาทั้งสี่สีพร้อมแล้วครับดนตรีพร้อมหรือยังครับดนตรีมาจัดไป ยังครับยัง ตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงนกหวีดอ่ะเอาที่สบายใจเลยครับกติกาเราเปลี่ยนแปลงตลอดครับเอาที่สบายใจเอาเอาเอาเลยครับเอาเลยครับใครมีความในใจวันนี้เอาเต็มที่เลยครับเอาเต็มที่เลยครับเล็บผมก็ไม่เหลือเลยครับเล็บผม เอาเอาเอาเต็มที่เลยครับไปเอาเอาเลยครับเอาเต็มที่เต็มที่เต็มที่เอาใครแตกแล้วออกนอกวงนะครับใครแตกแล้วออกนอกวงใครแตกแล้วออกนอกวงนะครับใครแตกแล้วออกนอกวงเอาละครับเหลือไม่กี่สีแล้วครับเหลือไม่กี่สีแล้วเหลือไม่กี่สีแล้วเอาสีแดงฟ้าสีฟ้าไปทั้งในหมดเอาไปสีฟ้าอีกไหมไปสีฟ้าอีกไหม เฮ้อเฮ้อเฮ้อเอาเต็มที่เลยครับเต็มที่เลยเต็มที่เลยสีแดงเออเออเอาละครับ เอาเอาเอาเต็มที่เลยครับเต็มที่เลยครับสีแดงเริ่มมั่วแล้วครับสีแดงเริ่มมั่วแล้ว สีไม่เหยียบสุดสายอะไรของลมเลย เฮ้อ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 เอาละครับตอนนี้สีฟ้าเหลือหนึ่งสีแดงเอาเอาละครับตอนนี้เหลือชมพูสามโอ้ชมพูชมพูมาแรงครับชมพูเหลือสามครับชมพูเหลือสามกระนำสามเซลครับน้องต้นอ่าน้องต้นพี่ตาลอ่าพี่นิติกรเอาพี่เปิ้ลเอาเอา เอาเอาเอา เอาเอาที่สบายใจเอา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 ละครับเอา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 เอาเอาละครับ เอาเอาเอาละครับเหลือสองสีเหลือสองสีครับเหลือสองสีเอาเหลือสองสีอ่ะเออคนพลาดตรงนี้เลย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อ้าวพร้อมไหมครับ โอเค ยอดเยี่ยมครับตอนนี้เจ้านายส่งซิกว่าให้เสมอกันสองสีนะครับ